Chevrolet Colorado ใหม่ มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ให้คุณควบคุมรถง่าย แม่นยำทุกเส้นทาง รีบเลย รับข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมเชฟโรเลตทั่วประเทศ
Chevrolet, find new roads.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในงานมหกรรมแสดงรถยนต์ครับ Motor Expo สองพันสิบหก ครับ แล้วผมอยู่ภายในบูธของทาง Chevrolet ครับ วันนี้ครับ Chevrolet ขนรถมาแสดงโชว์ทั้งหลายรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pick-up ก็ดี เอ็กซ์ ยู วี ก็ดี Trailblazer นะครับ Colorado รวมไปถึง Captiva นะครับ Cruze ก็มีมาจอดในงานนี้ด้วยนะครับ เทคโนโลยีต่างๆนั้นตรงตามคอนเซปต์ของมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้เลยครับ มหกรรมยานยนต์ครั้งนี้เชื่อมโลกเชื่อมคนยานยนต์อัจฉริยะ ส่วนคอนเซปต์ของทาง Chevrolet นั้น Connect the World ครับ การสื่อสารครับเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ครับกับทาง Chevrolet นั้น เน้นเรื่องนี้มาก ๆ ครับ ซึ่งภายในบูธของทาง Chevrolet นั้นจะมี Connection Center นะครับให้ประชาชนนั้นเข้ามาได้รู้ถึงสมรรถนะเทคโนโลยีใหม่ ๆ ของทาง Chevrolet ครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์สมาร์ทโฟน กับรถยนต์ หรือว่าการเชื่อมต่อการสื่อสารทั่วโลก My World จะอยู่ภายใน Chevrolet แห่งนี้ครับ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธเชฟโรเลตในงาน Thailand International Motor Expo สองพันสิบหก ครับ
Ladies and gentlemen, good morning, and on behalf of Chevrolet, I would like to welcome you here today. Their journey with seamless entertainment and with zero distraction. What do a customer want? Well, a customer wants more and more.
ขอขอบคุณนะคะ ที่วันนี้สละเวลามาร่วมชมบูธเชฟโรเลตของเราในวันนี้ Chevrolet เน้นย้ำเสมอว่าเราจะต้องดูแลลูกค้าตลอดไป Connection Center คือศูนย์รวมข้อมูลทางเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ เพื่อสร้างสรรค์การมีส่วนร่วมกับลูกค้าอย่างเต็มที่ เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้รับข้อมูลว่ารถเชฟโรเลตมีคุณภาพและคุณสมบัติโดดเด่นอย่างไรบ้าง ลูกค้าสามารถเรียนรู้ได้ว่าใช้งานเทคโนโลยีการเชื่อมต่อในปัจจุบันและอนาคตให้ดีที่สุดได้อย่างไร
คุณผู้ชมครับภายในบูธเชฟโรเลตครับมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ คุณสามารถเล่นได้ง่ายโดยใช้โปรแกรม ไลน์ ใช่ไหมครับ มาลงทะเบียนณจุดตรงนี้นะครับ เปิดไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็สแกนไปปุ๊บหลังจากนั้นแล้วลงทะเบียนนะครับ เป็นชื่อของคุณเองพร้อมเบอร์โทรศัพท์ และก็มีจุด ที่จะให้ สแกนเพื่อให้เห็นถึงเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง The All New Trailblazer นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ The All New Colorado ใหม่ เรื่องของ Remote Engine Start Function หรือว่าในเรื่องของ Lane Departure Warning หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Hill Start Assist หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Hill Descent Control ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มีทั้ง สอง รุ่นนี้ มีทั้งหมดหลายจุดเลย เพียงแต่ว่าถ้าครบทั้งหมด ห้า จุดแล้ว มารับของรางวัลเป็น
เป็นนี่เลย
นี่
<laughs> เป็น ยู เอส บี แฟน
เป็น ยู เอส บี Fan ก็เป็นถือว่าเป็นของรางวัลเป็นกิจกรรมให้เล่นตลอดทุกวันเลย
ใช่
นะครับผมนี่คือเป็นหนึ่งกิจกรรมครับภายในบูธของทาง Chevrolet ครับ ไปดูครับว่าสแกนยังไงใช้งานยังไง ไปครับ หลังจากนั้นเราใช้โปรแกรม ไลน์ ใช่ไหมครับ ใช้โปรแกรม ไลน์ ในการที่จะสแกนดูระบบความปลอดภัยของตัวรถนะครับอ่ะลองดู นี่ผมเปิด ไลน์ ไว้เรียบร้อยแล้ว สบายมากคุณผู้ชม อีกหนึ่งระบบครับ ซึ่งเป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าอีกหนึ่งจุดครับ ตอนนี้ผมได้ สอง จุดแล้วคุณผู้ชม ครบ ห้า จุดเมื่อไหร่ รับของที่ระลึกได้เลยครับ ที่บูธเชฟโรเลตครับ
วันนี้นะครับผมจะพามาเยี่ยมชมในเรื่องของบูธ Chevrolet Thailand นะครับก็ตัวบูธนะครับมีคอนเซปต์มาจากนะครับก็คือ connectivity นะครับหรือว่าการสื่อสารการเชื่อมต่อนะครับทุกวันนี้นะครับมีผู้คนมากมายนะครับที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของตัว connectivity หรือว่าการเชื่อมต่อสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางบริษัทก็เลยมีคอนเซปต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับและเชื่อมต่อระหว่างคนกับตัวรถนะครับการที่เชื่อมต่อระหว่างคนกับรถทำยังไงนะครับสำหรับตัวรถรุ่นใหม่ๆของเรานะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับผ่านกับตัวแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่นตัว Apple CarPlay นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนของเรานะครับเข้ากับตัวรถได้อย่างสะดวกและ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัว รถใหม่ๆที่เรานำเข้ามานะครับหรือว่านำมาโชว์นะครับก็จะมีในเรื่องของ Colorado ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็น Colorado แอล ที แซด นะครับ ซึ่งเป็น สี่ ประตูนะครับ เราเอามาตกแต่งเป็นลักษณะของ Style Off-Road นะครับ มีในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ให้กำลังถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีในเรื่องของตัว Safety นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Warning หรือว่าป้องกันการออกนอกเลนนะครับ Forward Collision Alert หรือว่าป้องกันการการชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ รวมถึงความสะดวกสบายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็เราก็มีมาให้สำหรับตัวนี้นะครับ รวมถึงนะครับ Remote Start นะครับ ซึ่งเป็นกระบะเจ้าเจ้าเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับที่มี Remote Start สามารถสตาร์ทรถนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เข้าไปในรถนะครับ หรือว่าอยู่ในบ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ ก็คือจะสามารถที่จะ cool ห้องโดยสารให้เย็นก่อนที่เราจะขึ้นไปบนรถได้นะครับ ส่วนตัวแต่งตัวใหม่นะครับมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัว sport bar ด้านหลังนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ตกแต่งให้เข้ากับออฟโรดได้นะครับ แล้วก็ตัว snorkel ต่างๆนะครับ ตัวนี้มีการยกขึ้นนะครับหรือว่ายกสูงขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ ใส่ล้อแม็กเข้าไป สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ยางเป็น all terrain นะครับ ก็ให้ความรู้สึกนะครับเป็นออฟโรดอย่างแท้จริงนะครับสำหรับตัว Trailblazer นะครับ Trailblazer เรามาในคอนเซปต์ Perfect Black นะครับ โดยตกแต่งในลักษณะของสีดำนะครับ โดยไม่ไม่ว่าจะเป็นล้อดำนะครับ กระจังหน้าสีดำหรือ bow tie สีดำนะครับ แล้วก็อีกคันนึงนะครับที่จะขาดไม่ได้นะครับ Captiva นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว Captiva ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเรามีการพัฒนาและปรับปรุงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการติดตั้งตัวของ Body Kit หรือว่าสเกิร์ตรอบคันเข้าไปนะครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากซูเปอร์คาร์นะครับ ก็เลยมีการตกแต่งหรือว่า wrap คันนี้ให้เป็นสีโครมนะครับอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ แฟนๆทีวีได้เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าแวะเข้ามาในงาน Motor Expo นะครับ สามารถที่จะทดลองขับได้ในทุกๆรุ่นนะครับ เรามีรถที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เข้ามาทดลองขับได้ในทุกๆรุ่นนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับงาน Motor Expo และมาแวะชมที่บูธ Chevrolet ประเทศไทยครับ
ภายในบูธครับของทาง Chevrolet ครับซึ่งวันนี้มีทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกแน่แล้วตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับปอมเดินมาถึงจุดที่เรียกว่าจุดโชว์เครื่องยนต์นะครับ Duramax สองพันห้าร้อย ซี ซี ที่มาพร้อมกับ วี จี Turbo ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า มีแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าตัวผมเอง ตัวผมเองได้สัมผัสมาแล้วกับสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Trailblazer ทั้ง Colorado เอาเป็นว่าหลังติดเบาะครับ เครื่องยนต์บล็อกเล็กลงนะครับ สองพันห้าร้อย แต่ได้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถือว่าเจ๋งมากครับสำหรับ Duramax สองพันห้าร้อย ซี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ ม้าครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของเชฟโรเลตประเทศไทยภายในบูธแห่งนี้ ซึ่งขุนพลของเขาไม่ว่าจะเป็น The All New Colorado ใหม่ หรือว่าจะเป็น The All New Trailblazer Chevrolet Captiva หรือจะเป็น Chevrolet Cruze ครับ และเทคโนโลยีใหม่ๆ Accessory ต่างๆ อยู่ภายในบูธแห่งนี้ครับ งานจะมีถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ ใครที่สนใจเรียนเชิญมาได้ครับที่บูธเชฟโรเลตประเทศไทยครับ